มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตำบักม่วง ตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้า รสจัดจ้า โอ้ย คุณสาอยากกินเนาะ ก็ต้องเฮ็ดแหละเนาะพี่เฮาน่ะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่หรือสิบ่ได้เฮ็ด ตำบักพริกค่ะ รสชาติสิเผ็ดจักหน่อยเด้อจ้า เราเป็นคนกินรสจัด เบิ่งแต่สีบักพริกโลดพี่น้อง ได้กินก็ส่ำมักละ มาจะมานะ โอ้ แต่แซ่บน้ำลายไหล เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง พริกกันเนี่ย สะใจคือหยังนี่ แต่ว่าเอามะเขือเทศใหญ่ให้เป็นสีสันนะคะ อยากให้หน้าตางามๆ อะนะ บ่เป็นหยังเด้ แต่ความเปรี้ยวจะได้กับบักเขือเครือน้อย หอมหอมหอมกลิ่นบักพริก มื้อนี้ได้รับเกียรติจากลูกสาวใหญ่ ถือเป็นตากล้องนะคะ พี่น้องป้องปาย ไม่ต้องคิดหยังยาก สูตรเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ใครกินก็ต้องมัก นี่ อย่ากวนลูกเขา สิบ่ตั้งกล้องให้คอย ผงนัวนิดหน่อย น้ำปลาร้าของมักของเราจ้า น้ำปลานิดหน่อย ตัดรสด้วย น้ำตาล เพราะเราเป็นคนกินหวานอยู่ คือเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ พระเอกค่ะพระเอก นี่คือเส้นมะละกอ อุ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องป้องปาย สิงามปานใด เอาให้หมดๆ ก่อน บักหุ่งมันแพง มาค่ะ โคเล โคเลค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ อุ้ย เอาเปลือกมะนาวออกก่อน เปลือกมะนาววางไว้ก่อน มาสิ ขมเปลือก จะแซ่บบ่คะ ซูมมาลูก ซูมมาดีๆ เห็นบ่คะพี่น้อง จะแซ่บบ่ รสชาติจะแซ่บเนาะ เดี๋ยวเจอกันในจานนะคะ อู้ จะแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง คุณน่ะเบิ่ง หน้าตาดีบ่ โอ้ย เนาะ คุณสาอยากกินก็เลยเฮ็ดให้ น่ารักบ่ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ฮัลโหล ฮัลโหล มื้อนี้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่อยากกินตำข้าวโพดจ้า ครกสองนะนี่ ครกแรกตำปลาแดกให้คุณสามี เจ้าของอยากกินตำข้าวโพด พี่น้องป้องปาย อันเด้ อุปกรณ์ก็มีส่ำนี่ล่ะ มา เรามาลงมือทำกันเลย ช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มื้อนี้นะจ้า อยากกินตำข้าวโพดจ้า อยากกินตำข้าวโพด เลยลงมือเฮ็ดตั้งกล้องเองเด้แน่ ใส่พริกค่ะ ใส่พริก ใส่ลงไปจ้า วันนี้เราจะไม่ให้ทำเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เราจะออกรสหวานๆ เปรี้ยวๆ แซ่บๆ นะคะ ตำบักพริกพอแหลกเลยพี่น้องป้องปาย อุ๊ย พริกค่ะ มะนาว เห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่ เดี๋ยวสิบรรยายเอาเด้อ เห็นก็เห็นเด้อ <laughs> มะนาวออกเปรี้ยวๆ หวานๆ มะนาว วันนี้เราใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว ใส่ออกหวานๆ ส้มๆ อันนี้จะไม่ใส่ปลาแดกนะคะ ไม่ใส่ปลาแดก น้ำปลาสักหน่อย ผงนัวนิดหน่อย ตำให้ เขาเรียกอะไรเนี่ย น้ำตาลแตกไหมพี่น้อง กินบักพริกเจอกับบักนาว เสร็จแล้ว อะไรนะเขาเรียก บักเขือเทศ เขือเทศน้อย ที่ส้มไปลอย มะเขือเทศ มะเขือใหญ่ให้สีสันสวยงามตามท้องเรื่อง ก็อยากเฮ็ดนั่นแหม อยากเฮ็ดให้มันสีสวยๆ คือร้านเขาพุ้นเด้ ก็สิเป็นบ่เป็นดอกพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดใส่ ข้าวโพดต้มฝานนะคะ บักถั่วลงไปด้วยนะคะ พี่น้องป้องปาย ก็โคเลทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เห็นอยู่นะคะ ว่ามันเป็นรสจั่งใด มันจะเป็นยังไงนะคะ คือในร้านเขาบ่ คือบ่บู้เหรอพี่น้องป้องปาย ตำข้าวโพด ก็คือยำนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเด้อ เอาช้อนมาซิมเด้อ อุ้ย เห็นผู้ชายด้วย ส้มหวานๆ เผ็ดๆ ใส่น้ำตาลทรายตัดด้วย แต่จะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเป็นนางเอกอยู่ ไข่เค็ม ไข่เค็มลงไปนะคะ แล้วก็โคเลโคเลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะได้ตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ ไปเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องป้องปาย อยากเฮ็ดนะ คิดอยากเฮ็ด บ่แม่นหยังเด้ คิดอยากเฮ็ด เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะจ๊ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ เฮาก็เซาตำแล้วพี่น้อง มันสิเละ เฮาก็โคเลโคเลเอาเนาะ เฮาก็โคเลโคเลเอา เดี๋ยวไปเจอกันในจานเนาะ พี่น้องป้องปาย เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ข้าวโพดของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่หน้าตาดีบ่ หน้าตาดีอยู่เด้เนาะ เฮาก็กินส่ำนี้แหละเนาะ ชั่นกันเลยจ้า ตำข้าวโพดปะทะกับตำปลาร้าของคุณสา นี่ของคุณภรรยาเห็นไหม อยู่ด้วยกันไม่จำเป็นต้องกินเหมือนกันก็ได้นะคะ มากินกันเลยจ้า กินจ้า เจ๊อ๋อยหอยใหญ่อยากได้ไฟ เวลาอัดวิดีโอ <laughs> โต๊ะเบิ่ง โต๊ะ นี่คือสภาพจริงของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่จ้ะ เฮ็ดก็เฮ็ดไป ซุมเฮ็ดก็เลย คุณช่าง คุณภรรยาก็ทำไปจ้ะ จ้า มากินกันเลยจ้า อีเบิ่ง ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บเนาะ อันนี้ตำลาว วันนี้เป็นคนไม่อยากกินตำ ไม่อยากกินปลาร้า ก็เลยมากินตำข้าวโพด แซ่บพี่น้อง คุณช่างก็เฮ็ดงานของคุณช่างไป คนละส่วน <laughs> แซ่บ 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 อร่อยมาก แซ่บ แซ่บ มันข้าวโพดไข่เค็ม ผัก ให้เราติดไฟให้ เวลาเฮาอัด มันจะได้ไฟงาม เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็จะสวย น้องก็กินนำกันเท่า ยืนกินเหรอคะ <laughs> อร่อยมาก น้ำบ่มักดอกค่ะ มันหวานๆ แล้วก็มากิน แซ่บ เสียงข่าวว่าพี่น้อง เดี๋ยวลองไปปิดหน้าต่างแป๊บนึง นี่คือไม่จักหน่อยแม่นบ่ แซ่บ ตำปลาแดกก็แซ่บกว่าตำปลาแดก แต่เราสิกินเผ็ดไหมพี่น้อง บ่สู้ เจ๊อ๋อยบ่สู้ปานใด แซ่บ แม่ป้าเจ้ากินไป เจ้าจะยังกินแม่ป้า อร่อย ผู้ลางคนถาม ลูกเจ้ากินหยังล่ะยาย หั่นเด้ เนี่ย ลูก อันนี้เมนูลูก อันนี้เมนูพ่อ อันนี้เมนูแม่ ก็ผักหลาย เหลือเฟือ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ เอามาบ่ได้ อร่อยมาก แซ่บมาก กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง มันว่าง ในขณะที่กินตำข้าวโพดนี่ คิดเลยได้ในสมอง มื้อแลงสิกินหยัง แซ่บ อร่อยมาก แซ่บ โดนๆ เทื่อกิน แซ่บ มือวิเศษดึงออกไปละ หมู่ข้อความมาถามฝรั่งเศส เจ้าคือกินแต่แซ่บแท้จ้าย <laughs> กินไปจั่งซั้นล่ะ อาหารที่ทำคลิปส่วนมากก็คือกินในชีวิตจริง ก็กินวนไปอยู่เท่านี้พี่น้อง บ่ได้กินอิหยังแปลกๆ แล้วถ้ามีหยังแปลกๆ จะเอามาให้กินให้เบิ่งเด้อ ข้าวโพดฝักหนึ่ง 10 บาท ไข่เค็ม 8 บาท ลงทุนมื้อนี้ลงทุนเท่านี้ล่ะ ที่เหลือก็อยู่ในตู้เย็น แซ่บ แลงๆ เนาะ เหลือกินเปาะๆ แปะๆ แซ่บอยู่เด้ ลืมเอามาอ้าง หมด ซื้อไปสามขวด ตอนนี้หมดไปแล้วสองขวด ใครมาขโมยกินนะ เหลือขวดที่สามอยู่พี่น้อง ผู้ใดวะ มันคนแถวนี้บ่ฮึ จะกึบเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ กินข้าวแซ่บเลยลืมไป บ่ได้กินข้าว <laughs> เอ้า เห็นบ่พี่น้อง บอกแล้วว่าบ่ได้จัดฉาก เขาเป็นตาซังอีหลีเด้ เอาเก็บมันสิหมด มาของเฮากินหมดนะ ก็เหลือใจเนาะพี่น้อง ซื้อมาสามขวดดูนี่ หมดเกลี้ยงแหม ตาซังอีหลีวะ กินต่อพี่น้อง แซ่บคือเก่า <laughs> อร่อย เว้าเรื่องตลกให้ฟัง กะต่าน่ะ มีหมด มีบักพริก เอาไว้เฮ็ดคลิปเด้ ข้าวคั่ว อันนี้ขาตั้งกล้อง มีด ที่สำคัญ แก้วป๊อก แล้วแต่มื้อ มื้อใดอารมณ์ใดอยากใส่แบบใดก็สิเอามา เอามาอ้างให้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันน่ารัก น่าฮัก น่าฮักแต่แก้วป๊อกนะ มีรุ่นหนึ่งเจ๊อ๋อยซื้อมาจากญี่ปุ่น เบิ่งแล้วสิเอามาให้เบิ่ง งามๆ น่าฮัก น่าฮัก หาอีกก่อนเด้อ กระตา แม่ครูฝาก นี่ รุ่นเนี่ยนะฮะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง ซื้อมา แต่กี้มีหลายกว่านี้เด้ คุณสามีแล้ว จักเอาไปไสหมด แต่สั่งคือหยังนี่นะ เลยเอามาอ้าง แล้วก็มักแก้วเด้ บ่ได้มักกินปานใดเด้ รุ่นนี้ก็น่ารัก รุ่นนี้ก็น่ารัก รุ่นนี้นี่สมัยก่อนนี่ สมัยเฮานี่ จะชอบรุ่นนี้มันน่ารักมากเลย นี่ น่ารัก น่ารักเนี่ย เห็นบ่จ๊ะ แต่ละขนาดก็จะเรียงกันไป จังซี่ล่ะ น่าฮักเนาะ <laughs> โอ๊ย อ้าง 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 คนขี้อ้าง คนมักอ้าง คนมักอ้างคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินนำกันจ้ะ <laughs> อย่า อย่านะ แจ้งตำรวจจับได้ เอามาทางพี้ เอาทางพี้ น่ารักไปอีก ส้มแก้วเหล้าเด้อ บ่ได้ บ่แม่นเหล้า น้ำเปล่า บ่ได้ส้มคุณสา หมดละ แซ่บ อร่อยมาก จบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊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 ง ให้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยนะคะ เจ๊อ๋อยลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ เชียร์ กำลังประดิษฐ์ประดอยให้คุณภรรยาอันเป็นที่รัก ได้ย้อนอยู่เด้อเนาะ พี่น้องป้องปาย พี่น้อง ใกล้สิแล้วละ นะคะ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่สั่งท่านผู้จัดการ ท่านผู้จัดการก็จัดให้แล้วละจ้า ไม่ได้จ้า <laughs> ปลื้มปริ่ม สังเกตเบิ่งจ้า ที่เปิดขวดนี่มีหมดทุกหม่องในบ้าน เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ลาวเป็นคนมักดื่มปานใดดอก แต่ลาวขาดบ่ได้ เทสหน่อยสิคะท่านผู้จัดการว่ามันไฟติดไหม เทสให้หน่อยได้ไหมอะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พี่น้อง เทสกันก่อนเด้อ ถ้ามันเฮ็ดจังไดล่ะ มันคือไฟคือบ่มา ยังบ่ติดเด้อท่านผู้จัดการเอ้ย ค่ะ เจ้าเบิ่งน้องเขยเจ้า เขาเฮ็ดให้ข่อย สนับสนุนการทำคลิปของเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ค่ะ เช็ค เช็ค เช็คงานค่ะ เช็คงาน ว้าว ได้ไฟใหม่จ้า